เล่นกลองอีก เล่นกลองอีกทุกคนลงช่อง ยูทูบ นะ
ผู้ก็เอาชนะยางวงไปได้ครับสามต่อ ดู ยางวงมาอยู่ในชุดเสื้อเสื้อสีเหลืองครับน้ำพุสีฟ้านะครับ <laughs> วันนี้น้ำพุนี่แม่ขน ความแข็งแกร่งมาในตัวเลยครับ ฟุตบอลแฟนคลับนะครับเยอะที่สุดในน้ำพุก็สาโบครับ
ครับฟุตบอลหญิงครับ
เบอร์สิบเอ็ด <laughs> เบอร์สิบเอ็ดวันนี้สาโบ ดูแล้วครับยังคงน่าจะสดกว่าครับ นี่ขนาดเวลานะครับห้าโมง
ครับคู่ต่อไปก็เป็นคู่ที่สองครับ
ตรงครับแม่ยังร้อนนะครับ
ฟุตบอลผู้หญิงรอบรองชนะเลิศครับ
เด็กรุ่นเยาวชนวันนี้ก็มีใครครับเชียร์คนไหนก็
ครับคู่นี้ก็เป็นฟุตบอลหญิงคู่น้ำพุยางอุงครับ
ส่งกำลังใจได้เลย
รอบรองชนะเลิศครับ
น้ำพุได้เล่นครับเขี่ยมาเตะบอลมาบอลลั่นออกข้างสนามเลยครับ
ครับดูครับแสงแดดจ้าครับ
หมายเลขเก้าตัวสุดท้ายของบ้านน้ำพุมาติดหมายเลขหกหกบ้านยางวง วัลภาบ้านยางวงวัลภา กระชากบอลขึ้นไปก็ไปมาแล้วนี้ก็ไปได้ประตูโอ้โห
เข้าประตูไปแล้วครับ
มาแล้วเว้ย มาแล้วครับ เออ
คู่นี้ก็เปลี่ยนผู้บรรยายครับ
คนอัดฉีดนี่ไม่กล้าครับวันนี้ อ่าสำรองถอยหลังนิดนึงครับ อ่า ให้แชร์ไอ้ฟุตบอลชนะดำไม่ว่ากัน ยางวงได้ครองบอลครับ แหมขึ้นนำเร็วครับบ้านยางวง อ่าเป็นการฟาวล์ไปแล้ว เป็นฟรีคิกของบ้านน้ำพุครับมีโอกาส ยิงไกลโดยหมายเลขห้าครับ ดู แหม ร่างกายมีน่องมีขานี่ ออกหลังไปครับ ดู มองเพื่อนซ้ายขวา วิ่งมาเตะบอลยาวขึ้นมาผ่านมาถึง ปล่อยบอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของทีมบ้านยางวง <laughs> ยิงบอลนี่ได้ลุ้นทุกทีครับวรภา เป็นลูกตั้งเตะครับเตะยาวขึ้นมาไม่ผ่านบ้านยางงบ้านยางงจะกันได้บ้านน้ำพุบ้านน้ำพุเตะบอลออกข้างไปวรภายังได้บอลอยู่ลูกบอลออกไปแล้วครับเป็นลูกตั้งเตะหน้าประตูของทีมบ้านน้ำพุกรรมการเป็นลูกตั้งเตะครับไม่ได้ลูกเล่นภายในเกมนะครับหรือว่าลูกบอลตายไปแล้วต้องเริ่มเล่นนะครับเป็นลูกตั้งเตะหลังนะครับรองชนะเลิศมีวันนี้แล้วก็ในวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่หนึ่งนะครับรอบรองทุกรุ่นครับทุกรุ่นต้องสัมผัสคนที่สองก่อนครับถึงจะเป็นประตูได้ว่าเป็นเกมรุกต่อเนื่องครับของทีมบ้านยางงมีการบังบอลทักษะเยี่ยมครับอ้าวบ้านยางงก็ยังเป็นเกมของบ้านยางงครับทุ่มเข้ามาอ่าบอลออกบ้านยางงบ้านน้ำพุน้ำพุน้ำพุมามามาได้แล้วมาได้สิบสองสิบสองเจอบอลได้เหลือน้ำพุน้ำพุน้ำพุคุณเลยแม่นี่ก็เพื่อนกับตัวรับแม่มีจังหวะโอ้โหทำได้ครับแม่ไม่เป็นเล่เบียดพวกนี้กระเด็นเลยเอาเลยครับบ้านยางงขึ้นบอลมาบ้านยางงเอ้บ้านน้ำพุบ้านน้ำพุเตะบอลยาวขึ้นมาบ้านน้ำพุบ้านน้ำพุไปได้ไหมบ้านยางงสกัดได้บ้านยางงบ้านน้ำพุยางงเตะมาผิดผิดตรงนี้โอ้โหนี่ครับสั่งเกมข้างสนามต่อเนื่องครับไม่ว่ารุ่นเยาวชนสตรีนะครับเอาละครับเตะบอลมาอ่ายังเป็นลูกแต่บ้านยางงสกัดออกมาได้ไหมอ่าเป็นลูกออกหลังเตะถึงไหมครับกลางสนามเตะมาอ้าวฟ้าสกัดหมายเลขสองบ้านยางงได้โอกาสเตะไปแน่เคลียร์ได้ทันจะทุ่มอีกแล้วครับบ้านน้ำพุ
ซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยไปไหนเลย
บ้านน้ำพุทุ่มเข้าไปกลางสนามเกี่ยวบอลได้มาถึงบ้านยางงบ้านยางงหมายเลขหกแม่ยังไม่ผ่านบ้านน้ำพุก็หมายเลขเก้าของบ้านน้ำพุแม่ยังทำหน้าที่ได้ดีครับตัวสุดท้ายถือว่าพลาดท่าไปหนึ่งลูกครับบ้านน้ำพุแยังมงบอลได้มาหมายเลขห้าห้าห้าบ้านน้ำพุให้บอลมาบ้านยางงบ้านยางงกระชากไปกระชากไปแล้วหมายเลขหกวรภาวรภาตัดบอลเข้ากลางว่าไงลูกนี้แม่ถูกสกัดได้ครับนี่หัวจิตขึ้นมาแล้วเติมแม่นางงนำอยู่หนึ่งลูกครับเดี๋ยวไปพักสักครู่ครับพักดื่มน้ำกันก่อนโอ้เตรียมตัวพร้อมด้วยนะครับ วันที่สี่นี่จะมีการชิงที่สามนะครับ
ครับตอนนี้ก็เป็น ช่วงพักครึ่งเวลาครับ
ที่สี่กับที่ห้า
พาท่านผู้ชมเดินชม
รอบรองเราจะมีวันที่หนึ่งนะครับ
บรรยากาศรอบสนามครับ
แล้วก็ให้นักกีฬาได้พักนะครับ
วันนี้คนมาดูกันเยอะครับ
สองสามแล้วมาเจอกันวันที่สี่นะครับ หลังจากวันที่ พัฒนาดีพัฒนาดีไปแล้วครับเลี้ยงไปทางด้านซ้ายยิง
ครับครึ่งหลังเริ่มแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ติดประตูแม่ดูเพิ่มมาได้แม่ เดี๋ยวบอลไม่ทุ่มครับบ้านยาวงทุ่มเข้าไปมงได้ครับแม่ เอาละครับบ้านยาวงบ้านยาวงมาอนุมาอนุมาเลี้ยงไปแล้วอนุมาป้อมได้ยิงไม่ผ่านโอ้โห อ่าหมายเลขสี่
ครับวันนี้
บ้านยาวง ทุ่มเข้าไปเข้ากลางมายังชุลมุนหน้าประตูกันอยู่ยังองยังองน้ำพุ ตีเสมอครับยังองนี่ก็เพื่อที่จะหนีห่างครับดูว่าสกอร์ จะออกด้านไหนครับ น้ำพุทุ่มเข้ามาไม่ผ่านมายางอง ยังองจะกัดได้ต่อเนื่องครับหมายเลขสี่ สี่บอลออกครับ
ครับวันนี้ก็เป็น
บ้านยางวงครับไอ้บ้านน้ำพุได้ทุ่มครับทุ่มเข้ามาไม่ผ่านบ้านยางวงน้ำพุน้ำพุเร่งมา
รอบรองชนะเลิศครับ
หวนไหมครับแม่เป๊กลูกนี้ว่าไงบ้านยางวงแม่ได้โอกาสโต้กลับครับแต่ยังไม่ได้ครับ ซ้ายมองขวาทุ่มสั้นๆง่ายๆครับให้พัฒนาวดี พัฒนาวดีพลิกพลิกไปหลบไปหนึ่งครับหลบไปสองหลบไปสองไม่ผ่านสามครับมาเลยครับเข้ากลางมาบ้านน้ำพุหมายเลขสองสองบ้านน้ำพุ สองบ้านน้ำพุยังแย่งกันอยู่หมายเลขเก้าสองบ้านน้ำพุหมายเลขเก้า เก้า แม่มีม้วนมานิดหนึ่งครับบ้านน้ำพุเตะบายาเข้ามา เอา ตั้งกันได้บ้านยังง เอาเป็นการฟาวผู้ได้ฟาว เออเปลี่ยนได้ตลอดครับแต่ว่าเปลี่ยนในช่วง มาเปลี่ยนตรงกลางนะครับหรือว่าหน้ากองในการ เอาละครับบ้านยางงสกัดได้ยางงไปเลยครับสองต่อสองสองต่อสองว่าไงหมายเลขแปด หยุดบอลนิดนึงครับผู้เล่นสำรองนี่ครับบอลพาผู้ทำประตูว่าไงเรียกให้ผ่านครับไม่ผ่านบ้านนภุ บ้านนภุเดี๋ยวบอลได้แล้วบอลเกี่ยวบอลมาน้ำพุ หลบหลบไม่ผ่านหนูเล็กผ่านไม่ไปต่อได้แม่เกี่ยวบอลไม่ได้ อยู่หน้าที่สอง ยังงยังสกัดได้ครับ
ครับแสงแดดก็ร้อนมากครับวันนี้
เกือบได้ลุ้นกับบ้านน้ำพุ พุ่งไกลก็มาเด็ดมง กนกวันมงได้ มาหนูเล็กหนูเล็กตั้งมองมองมองเตะขึ้นมา บ้านน้ำพุ บ้านน้ำพุเตะสวนกันมา หาแม่ บ้านยาวง ยังไปแล้วครับหนึ่งต่อหนึ่งเล็บคอเล็บไปเลยเล็บกระชากขึ้นไปไปแล้วไปยิงยิงยิง
โอ้โห
เข้าไปแล้ว หลบไปสองครับแม่กระชากบอลได้สวยครับ ภัทรวดีนะครับแล้วก็ขอเป็นตัวเลยครับหมดแรง ผู้ดีก็มีโอกาสครับสองสามครั้งครับชุลมุนหน้าประตู
ครับสกอร์สองศูนย์ครับตอนนี้
แต่ยังไม่มีความเฉียบคมครับ เตะมาโดนสกัดได้ยังไปต่อได้ไหม มา บ้านยังอง
ครับสกอร์สองศูนย์ครับ
บ้านน้ำพุยังสกัดได้มากระดกวันกระดกวันยิงไปหน้าประตูติดชาบูลูกนี้หลอกไหมหลอกไหมแม่ ชนใครไม่ชนชนชาบู แม่รู้นะครับรู้จัก โบชนไม่รู้จัก <laughs> รู้จักหรือยัง อ่าคงเตะออกข้ามเลยครับ โลก บ้านยางงยังไม่ผ่านบ้านน้ำพุบ้านน้ำพุเตะบอลมา ผ่านไปครับเป็นลูก มุม ลูกเตะมุมครับของบ้านน้ำพุจะมีลุ้นไหมครับ เบิดสวยๆนี่มุมงามๆนี่ เป็นประตูได้ครับ นั่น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 ว่าไงว่าไง เอ๊ะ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 โอ้ยังยังอยู่ครับ ได้ทุ่มครับทุ่ม ยาวเข้ามาไม่ผ่านบ้านยังงมือสกัดบ้านน้ำพุทุ่มเข้ามายังไม่ผ่านบ้านยังงอีกครั้งครับแม่ยังงนี่ยังเหนียวแน่นครับกระชากอีกแล้วครับหมายเลขแปดก้มหน้าเลี้ยงไปแล้วครับโอ้โหสองต่อสองว่าไงยิงได้พอไม่ผ่านครับแม่นี่เซนเตอร์ตัวสุดท้ายครับ เอาเลยครับทุ่มเข้ามาหมายเลขหกหก อ่า ถือว่ายืนทำหน้าที่ได้ แม่ที่เดินไปสองลูกนี่สุดความสามารถครับ เปิดยาวขึ้นมาบ้านยังง อ่าบอลออกไปแล้วครับหน้าประตูของทีมบ้านน้ำพุแล้วนะครับดอนไฟพบ น้ำพุ อ่าแล้วครับโยนยาวขึ้นมาหมายเลขหกวรภาบ้านยังงพลิกเข้ากลางพลิกมาทางซ้ายโอ้โหหลบไปสองคนยิงไปผ่านนี่ แม่ คลาสสิกอีกลูกครับ น้ำพุ
ครับทีมเต็กสามศูนย์ยิงนำไปแล้วครับ
อ่านี่ครับ อาวุโสต่อจากคู่นี้นะครับกองเชียร์บ้านน้ำพุยังมีได้เชียร์อยู่อีกรุ่นนะครับ เตะยาวขึ้นมาบ้านยางองบ้านยางองสกัดอยู่ครับ ว่าไงบ้านยางอง นี่ส่งบทหมดเวลาการแข่งขันครับ ผู้เล่นสำรองยังไม่ได้โดนบอลเลยครับหมดเวลาแล้ว สองทีมด้วยครับ เล่นกัน
ครับก็เป็นว่าฟุตบอลหญิง
นะครับคู่ต่อไปอาวุโสครับ
คู่รอบรองได้จบลงแล้วครับ
ไม่ต้องให้เสียเวลากองเชียร์ก็ยังอยู่ครับ ลงเลย นะครับ ยังได้แข่งต่อนะครับหรือว่าได้ไปชิงที่สามนะครับ
ครับบรรยากาศรอบๆสนาม
ถือการเข้ามา รอบนี้แล้ว
แข่งฟุตบอลครับ
นะครับ
ครับคนก็
ดูหน้าดูตากันก่อนครับ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนครับอันนี้เป็น บริเวณขอบรอบสนาม แม่ค้ามาขายขายของกันครับ
วันที่
ครับ
ยี่สิบเก้า
สำหรับวันนี้ก็ขอลา
หรือว่าผ่านมาแล้วเก้าวัน
ท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เรายังเหลืออีกประมาณ